สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ฟิตกับน้อยที่บ้านได้ง่าย ๆนะคะ วันนี้จะพาออกกำลังกายกับท่าง่าย ๆ เน้นหน้าท้องส่วนบนและก็ส่วนล่างเลยนะคะ วันนี้เนาะมาเริ่มทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะ น้อยจะพาเล่นในท่านี้นะคะท่าง่ายๆนะคะ ให้โฟกัสที่หน้าท้องเรานะคะ เนาะ ยกขาขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พันช์ขึ้นแบบนี้นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 โอเค ท่าต่อไปค่ะ วันนี้จะ หลังเรานะคะ ให้ชิดกับพื้นเนาะ พับสะโพกลงนะคะ เราก็จะไปแบบนี้นะคะ หน้าท้องล่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าต่อไปนะคะ ท่า bicycle crunch นะคะ โอเค เซตท่าให้เรียบร้อย ยกขาขึ้นเล็กน้อยนะคะ เหมือนท่าเมื่อกี้เลยเนาะนะคะ ทวิตมาด้านข้างนะคะ 1 2 3 4 20 ครั้งนะคะ 5 6 7 8 9 10 11 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ท่าต่อไปจ้ะ ท่านี้เราจะทำท่า X นะคะ เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ต่อไปนะคะจะท่าง่ายๆเนาะนะคะ ทุกท่าออกกำลังกายน้อยพาทำง่ายมาก แต่ว่าเน้นโฟกัสให้ได้ที่หน้าท้องนะคะ สู้ๆค่ะทุกคนนะคะ ท่านี้เราจะแตะ ใต้เท้าแบบนี้นะคะ ถ้าใครเริ่มต้นก็เอาขาหนึ่งวางไว้อย่างนี้แตะพื้นเนาะ แต่ใครที่นั่นแล้วก็ยกเหนือพื้นมาเนาะนะคะ ง่ายๆนะคะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะ มา 1 2 3 4 5 6 7 8 30 ครั้งนะคะ 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ค่ะ 3 เซตนะคะ ค่ะต่อไปเก็บเอวข้างนิดนึงนะคะ จะเป็นท่า Russian twist นะคะ โอเค เหมือนท่าเมื่อกี้เลย แค่แบบนี้นะคะ 30 ครั้งซ้ายขวานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 เยี่ยมยอดค่ะ แล้วก็ ทุกท่าออกกำลังกายวันนี้นะคะ น้อยจะพาทำ3เซตด้วยกันนะคะ เพื่อนๆลอง rerun แล้วก็ทำตามดูนะคะ เพราะว่าน้อยอยากคนลงมือทำนะคะ เพื่อหุ่นแล้วก็สุขภาพที่ดีของเราเนาะนะคะ ถ้าสนใจก็สามารถ inbox สอบถามมาได้นะคะ น้อยจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ สามารถทัก inbox สอบถามมาได้เลยนะคะ น้อยจะรีบตอบให้เร็วที่สุดจ้ะแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้น้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ